สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธยาพรเนชรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะเรื่องราวแรกนะคะเกี่ยวกับทางด้านของนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์นะคะได้มอบโล่รางวัล10สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีปี66ชูเป็นหมุดหมายท่องเที่ยวของคนไทยและต่างชาตินะคะสร้างงานสร้างรายได้แก่ชาวบ้านและชุมชนเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนปี67เพื่อที่จะเฟ้นเพิ่มอีก10ชุมชนนะคะคาดว่าจะประกาศผลในเดือนกรกฎาคม 2517 นี้นั่นเองค่ะโดยทางด้านของนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้เป็นประธานพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติ10สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2516 โดยมีนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดผู้นำชุมชน10สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องข้าราชการและเจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒนธรรมได้เข้าร่วมงานในครั้งนี้นะคะโดยทางด้านของนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนั้นได้กล่าวว่ากระทรวงวัฒนธรรมนั้นมีนโยบายขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์อุตสาหกรรมสร้างสรรค์11ด้านรวมถึงด้านท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อสร้างงานสร้างรายได้แก่ประชาชนและชุมชนส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศดังนั้นนะคะทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินโครงการยกระดับชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวรกว่า 27,000 แห่งทั่วประเทศสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมโดยดำเนินโครงการคัดเลือก10สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีซึ่งเป็นชุมชนคุณธรรมที่มีต้นทุนทางวัฒนธรรมมีศักยภาพและความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติโดยในปีงบประมาณพุทธศักราช 2514 ถึง 2515 นั้นกระทรวงวัฒนธรรมได้คัดเลือกสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีพร้อมกับได้มอบโล่เชิดชูเกียรติไปแล้ว 20 ชุมชนเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติสร้างขวัญกำลังใจแก่ชุมชนและผู้ให้การสนับสนุนการขับเคลื่อนพร้อมกับเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายในวงกว้างนะคะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวต่อว่าขณะเดียวกันนั้นในปีงบประมาณพุทธศักราช 2516 นั้นกระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินโครงการคัดเลือกสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีอย่างต่อเนื่องโดยได้คัดเลือกชุมชนคุณธรรมที่มีศักยภาพและมีความพร้อมในด้านของการท่องเที่ยวในระดับจังหวัด 76 ชุมชนทั่วประเทศและมีชุมชนคุณธรรมที่ได้รับการคัดเลือกเป็นสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถี 10 ชุมชนได้แก่ 1. ชุมชนคุณธรรม วัดท่าขนุน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี 2. ชุมชนคุณธรรม บ้านปากน้ำชุมพร ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร 3. ชุมชนคุณธรรม วัดพระธาตุผาเงา ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย 4. ชุมชนคุณธรรม วัดพระธาตุช่อแฮ ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ 5. ชุมชนคุณธรรม บ้านฟ้าหยาด ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชัยชนะ จังหวัดยโสธร 6. ชุมชนคุณธรรม วัดบ้านง้าว ตำบลง้าว อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง 7. ชุมชนคุณธรรม บ้านท่ามะขาม ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี 8. ชุมชนคุณธรรม วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน 9. ชุมชนคุณธรรม บ้านท่าฉลอม ตำบลท่าฉลอม อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร และ 10 ชุมชนคุณธรรม บ้านโนนกอก ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมนั้นได้คัดเลือกและประกาศสุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีไปแล้วทั้งหมด 30 ชุมชนค่ะ ซึ่งในแต่ละชุมชนนะคะ ที่ได้รับการคัดเลือกมีศักยภาพและความพร้อมในด้านของการท่องเที่ยวในทุกมิติ เป็นชุมชนที่มีเสน่ห์ มีความงดงามของวิถีชีวิต วิถีวัฒนธรรม และธรรมชาติ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย มีการนำทุนทางวัฒนธรรมของชุมชน มาพัฒนาต่อยอดสู่อุตสาหกรรมสร้างสรรค์หรือว่าซอฟต์พาวเวอร์ในด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดคุณธรรม และคุณค่ารวมไปถึงมูลค่าอย่างสร้างสรรค์เลยทีเดียวค่ะ และก็ได้มีการบริหารจัดการการท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบ ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยความอบอุ่นและมิตรไมตรี ก่อให้เกิดการปลุกกระแสการท่องเที่ยววิถีชุมชน สร้างงานสร้างรายได้แก่ชาวบ้านและชุมชน กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ รวมไปถึงเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานราก ให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน จะเป็นหมุดหมายการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ และเป็นต้นแบบให้ชุมชนทั่วประเทศ ได้ศึกษาและเรียนรู้ และเกิดการขยายผลต่อไป โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช 2517 นี้นะคะ ทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรม ก็ได้คัดเลือกสุดยอดชุมชนต้นแบบอีก 10 ชุมชน คาดว่าจะประกาศผลคัดเลือกในเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองค่ะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ทางด้านของนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เปิดเผยว่า นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะได้สั่งการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้เร่งหารือกับเอกชนเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของเร่งแก้ไขปัญหาค่าทางด่วนที่แพงนะคะตั้งเป้าหมายในเฟสแรกก็คือสายงามวงวานพระราม 9 เหลือ 50 บาทตลอดสายนั่นเองค่ะโดยทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่ากระทรวงคมนาคมได้สั่งการหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือลดค่าใช้จ่ายให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนซึ่งคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายใน2เดือนนี้ก่อนที่จะกำหนดแผนเสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบภายในเดือนสิงหาคม 2517 ค่ะทั้งนี้นะคะวางแผนกำหนดอัตราค่าผ่านทางใหม่งามวงวานพระราม 9 เริ่มต้น 25 บาทสูงสุดไม่เกิน 50 บาทจากเดิม 25 บาทถึง 90 บาทและยกเลิกเก็บค่าผ่านทางด่านประชาชื่นขาออกด่านอโศกขาออกค่ะรวมทั้งเสนออัตราค่าผ่านทางใหม่ด่านประชาชื่นขาเข้า 50 บาทจากเดิม 65 บาทด่านอโศกขาเข้า 25 บาทจากเดิม 50 บาทนั่นเองนะคะโดยทางด้านของนายชัยนั้นได้กล่าวต่อว่ากระทรวงคมนาคมตั้งใจให้การช่วยเหลือประชาชนแบ่งเบาค่าใช้จ่ายจึงได้พิจารณาอัตราค่าทางด่วนและหาแนวทางในการช่วยเหลือซึ่งเส้นทางนี้นะคะก็จะเป็นการดำเนินงานในเฟสแรกหากมีโอกาสและเส้นทางอื่นที่พิจารณาแล้วสามารถให้การช่วยเหลือได้จะดำเนินการต่อเนื่องในเฟสต่อๆไปนั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นข่าวดีของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะที่เวลาเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าเดินทางในการมาทำงานและก็ในการกลับบ้านนะคะท่านใดที่ใช้ทางด่วนก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่ทางรัฐบาลนั้นจะมีในเรื่องของการแก้ไขปัญหาค่าทางด่วนที่มันแพงขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับข่าวต่อไปนะคะทางด้านของรัฐบาลเองนะคะก็ได้เชิญชวนให้กับผู้ที่กู้ยืมเงินกยศ.นะคะที่ถูกดำเนินคดีในปี 2517 ที่ยังมีภาระหนี้ค้างให้เข้าร่วมโครงการปรับโครงสร้างหนี้เพื่อที่จะขยายระยะเวลาชำระหนี้ปลดภาระให้กับผู้ค้ำประกันนะคะโดยทางด้านของนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่าตามที่กองทุนนะคะได้เปิดให้มีการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับผู้ที่กู้ยืมนั้น จากการตรวจสอบพบว่ามีผู้ที่กู้ยืมที่กองทุนดำเนินคดีในช่วงปี 2517 นั้นยังมีภาระหนี้ค้างนะคะกองทุนจึงขอเชิญชวนผู้ที่กู้ยืมในกลุ่มนี้นะคะติดต่อปรับโครงสร้างหนี้ให้ได้มีโอกาสผ่อนชำระหนี้ตามสัญญาใหม่เพื่อขยายระยะเวลาผ่อนชำระหนี้อีก15ปีและผู้ค้ำประกันนะคะก็จะหลุดพ้นจากการรับผิดชอบโดยทันทีหลังจากทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ในกรณีกองทุนนะคะ อาจจำเป็นต้องบังคับคดีไว้ก่อนเพื่อป้องกันการขาดอายุความแต่จะงดการขายทอดตลาดไว้ขอให้ผู้ที่กู้ยืมในกลุ่มดังกล่าวนะคะไม่ต้องกังวลใจสำหรับเงื่อนไขในสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ กำหนดให้ผู้ยืมเงินผ่อนชำระคืนกองทุนเป็นรายเดือนในอัตราเท่ากันทุกเดือนและต้องชำระภายในวันที่ 5 ของทุกเดือนให้เสร็จสิ้นภายใน 15 ปีโดยในการชำระเงินงวดสุดท้ายผู้กู้ยืมจะต้องมีอายุไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์นะคะเมื่อชำระหนี้งวดสุดท้ายเสร็จสิ้นแล้วกองทุนจะให้ส่วนลดเบี้ยปรับเดิมที่ตั้งพักไว้ทั้งหมดทั้งนี้นะคะผู้ที่กู้ยืมสามารถเข้าร่วมในโครงการปรับหนี้ที่งานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมที่จะจัดขึ้นในวันที่ 27 เมษายน 2517 นี้นะคะณเทศบาลเมืองบ้านสวนจังหวัดชลบุรีและวันที่ 28 เมษายน 2517 ณ โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์กรุงเทพมหานครหลังจากนั้นนะคะก็จะมีการจัดในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศต่อไปค่ะผู้ที่กู้ยืมนะคะสามารถเข้ามาปรับโครงสร้างหนี้ได้ที่สำนักงานกองทุนทุกวันนะคะโดยสามารถลงทะเบียนนัดเข้าชำระหรือว่านัดการทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ได้ทางเว็บไซต์ www.studentloan.or.th นั่นเองค่ะและสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของโรงพยาบาลสงฆ์นะคะกรมการแพทย์ได้ร่วมมือกับองค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและชุมชนในพื้นที่นะคะได้จัดตั้งกุฏิชีวาภิบาลวัดไซพระราม 3 ซึ่งถือเป็นการจัดตั้งกุฏิชีวาภิบาลต้นแบบแห่งแรกในกรุงเทพมหานครและเป็นแห่งที่ 6 ในจำนวน 13 เขตสุขภาพเพื่อให้เป็นสถานที่ดูแลพระสงฆ์อาพาธระยะท้ายให้ได้รับการดูแลที่ครอบคลุมในทุกมิติของการเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองนะคะโดยทางด้านของนายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์รองอธิบดีกรมการแพทย์นะคะได้กล่าวว่าพระภิกษุเป็นผู้ที่มีความสำคัญในการสืบทอดพระพุทธศาสนาพัฒนาการเรียนรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรมและพัฒนาสังคมท้องถิ่นชุมชนอันเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชุมชนในเรื่องการดูแลสุขภาพตนเองและสิ่งแวดล้อมภายในวัดและขยายผลสู่การพัฒนาสุขภาวะของชุมชนซึ่งจากข้อมูลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำปี 2515 นั้นมีจำนวนวัดทั่วประเทศจำนวน 43,514 วัดมีพระภิกษุสามเณรจำนวน 288,965 รูปและมากกว่า50% เป็นพระผู้สูงอายุอาพาธด้วยโรคเรื้อรังและประมาณร้อยละ 0.3 มีการอาพาธระยะท้ายซึ่งพระภิกษุสงฆ์มีวัดปฏิบัติที่แตกต่างจากฆราวาสทั่วไปเนื่องจากต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัยและพบว่าเมื่ออาพาธติดเตียงหรืออาพาธระยะท้ายท่านมีความประสงค์จะกลับวัดแต่สถานที่ที่รองรับที่จะมีความพร้อมด้วยอุปกรณ์การแพทย์นั้นมีน้อยมากและขาดบุคลากรผู้ดูแลประจำวัดหรือเมื่อญาติรับกลับไปดูแลต่อที่บ้านก็มักจะต้องให้ท่านเหล่านั้นลาสิกขาออกไปในที่สุด ซึ่งไม่เป็นไปตามความประสงค์พระคุณเจ้าที่สละบ้านเรือนมาเป็นเวลานานๆ กรมการแพทย์โดยโรงพยาบาลสงฆ์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญจึงได้มีการดำเนินการจัดตั้งกุฏิชีวาภิบาลตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อเป็นสถานที่ดูแลพระภิกษุอาพาธระยะท้ายเอื้อให้พระอาพาธยังสามารถดำรงตนในพระธรรมวินัยได้รวมทั้งเป็นการร่วมมือกับองค์กรภาคีเครือข่ายในการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ให้เข้มแข็งเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไปอีกด้วยนั่นเองนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลังรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันกันธยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย